วัลมีไหมคะมีไหมคะอ่ะมีไหมคะอุ๊ยเฮ้ยเดี๋ยวนะวันนี้ หวยออกวันนี้หวยออกคุณมีเลขอ่ะถ่ายก่อนดิฉันก็อยากจะชวนคุยแล้วเกินแหมไม่ได้เจอนานไม่ได้เจอนานถ่ายแล้วเนาะ เลขในใจ เลขในใจถ้าบอกว่าเลขเคลื่อนไหมเนี่ยเล่นไหมคะเล่นไหมวันนี้เล่นไหม
ครับ เล่นไม่เป็นแต่ว่าเมื่อเช้าไลฟ์สดบอกแฟนๆไปแล้วครับ
เอาบอกไปแล้ว
เขาได้ไปหมดแล้ว
อ๋อได้ไปแล้วเหรอ
ใช่
ได้ไปกี่ตัว2ตัวหรือ3 ตัว
3 ตัวเมื่อเช้าอ่ะ ใช่ป่ะ
ใช่ที่ไหนฮะ เขาบอกอย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ
ใช่หรอ
ใช่เหรอ ก็ไม่แน่นะอาจจะออกก็ได้นะคะ อ่ะโอเคใครมีหน้าบัตร credit card โชว์หน้าบัตรรับเลยนะคะเป็นสมุดโน้ตพร้อมลายเซ็นของคุณเข้มด้วย มาเลยมาเลย ค่ะ สามารถค่อยๆ run ขึ้นมาได้เลยต่อเดี๋ยวต่อคิวสักครู่นะคะได้ถ่ายทุกท่านนะ ใครมีหน้าบัตร credit card ค่ะ ช้อปปิ้งอยู่ตรงไหนมีใบเสร็จก็ได้นะ ใบเสร็จช้อปปิ้งครบ 2,000 ไหมคะ ใบเสร็จครบ 2,000 ไหมคะช้อปปิ้งเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า ทานข้าวอะไรก็ได้จ้า หรือใครมีบัตร credit card มาเลยจ้ะน้องการค่ะลูกค้ามาเลย ฝากลูกค้าที่รับสมุดโน้ตลงชื่อเล่นให้หน่อยนะคะ ลูกค้ารีบไหมคะ ขอคนไม่รีบนะ มารับสมุดโน้ตแล้วลงชื่อเล่นและตรวจผิวหน้าค่ะ ขอคนไม่รีบค่ะ ขอคนไม่รีบนะเพราะว่ารับรางวัลเราต้องลงชื่อเล่นและตรวจผิวหน้าให้นะคะไม่เกิน 3-5 นาทีค่ะ เก็บบัตรเครดิตได้เลยค่ะพี่ผู้ชายโอเคและได้แล้วค่ะใช่ ลงชื่อเล่นอย่างเดียว ใครมีหน้าบัตรเครดิตการเรียนโชว์มาได้เลยนะคะ แค่โชว์อย่างเดียวนะคะแค่โชว์อย่างเดียวนะคะ บัตร credit card หรือใบเสร็จ 2,000 นะ ทยอยอย่างต่อเนื่องเรามี 20 รางวัลค่ะตอนนี้ออกไปอย่างต่อเนื่องเหลือเดิมประมาณ 14ออกไป 6 เหลือ 14 ค่ะ รับรางวัลฟรีเลยค่ะลูกค้าไม่สะดวกถ่ายรูปรับด้านล่างได้นะคะ เร็วจาก consult จ๋า กสิกร KTC กรุงศรีกรุงเทพค่ะ มาเลยมาเลย โชว์บัตรรับเลย ลงชื่อเล่นหน่อยนะคะ ลงชื่อเล่นหน่อยนะคะรับรางวัลแล้วลงชื่อเล่นหน่อยนะคะหมดแล้วหรอ เร็วเร็วเร็ว consult จ๋าอยู่ไหนจ๊ะ พามาหน่อยค่ะรีบหน่อยค่ะน้องก้าว อยากไปแบบต่อเนื่ องกระชับเวลาด้วย ขอบคุณค่ะ มีหน้าบัตรไหมคะกสิกร KTC T1 ใครพกบัตรกสิกร KTC T1 กรุงเทพ SCB มาค่ะ โชว์หน้าบัตรมาอย่างเดียวนะคะ ขอให้กับคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนกับเราเนาะลูกค้า ถ้าเป็นลูกค้าเก่าอยู่แล้วต้องขออภัยด้วยนะคะ เร็ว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 สาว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 ด้านนู้นได้ยัง อีก11รางวัลสุดท้ายค่ะ อีก11รางวัลสุดท้ายแล้ว นับแล้วนะจ๊ะมีเพิ่มไหมคะโต๊ะฝั่งนู้นเต็มหรือยังเอ่ยน้องโจน้องโจดูให้พี่หน่อยว่างเท่าไหร่ลูก ว่าง อ่ะ ใครมีหน้าบัตร credit card ค่ะ T1 T1 มีไหม KTC กรุงศรีกรุงเทพค่ะ พกมาไหมคะ พกบัตรมาด้วยไหมพี่พกบัตรมาด้วยไหมคะพกบัตรมาด้วยไหมพี่พกบัตรมาด้วยไหมคะใครมีนะบัตรก็หยิบออกมานะคะนะคะนะคะ มีไหม ถ้าไม่มีปิดแล้วนะ มีอีกไหมคะนับ10ค่ะ บัตร credit card ค่ะ หรือใบเสร็จ 2,000 วัสันเท่าไหร่จ้าช้อปปิ้งมา 2,000 ไหม ช้อปปิ้งมา 2,000 มาได้เลยนะใบเสร็จนะนับ9ค่ะ นับ9ค่ะใบเสร็จค่ะ 2,000 หรือบัตร credit card ค่ะนับ8ค่ะรับรางวัลบนเวทีได้เลยหรือรับด้านล่างก็ได้นะคะเป็นสมุดโน้ตพร้อมลายเซ็นของคุณเข้มหัสวีร์ด้วย นับ7ค่ะ นับ6ค่ะมีไหม บัตร credit card หรือใบเสร็จช้อปปิ้งอะไรก็ได้ในโรบินสันไลฟ์สไตล์ลพบุรีนะคะครบ 2,000 บาท นับ6นับ5นับ5แล้วนะคะมีเพิ่มไหมคะไม่มีเลยเหรอคะ นับ5เรานับ4หลายท่านก็คือกลับทานข้าวกลางวันแล้วกลับบ้านนอนแล้วนะคะวันนี้วันอาทิตย์เนาะ นับ4นับ3ค่ะ มีเพิ่มไหมไม่มีเนาะนับ2ค่ะ บัตร credit card ค่ะ นับ1ท่านค่ะมาค่ะเชิญค่ะยินดีด้วยเส้นแดงค่ะแจกมาแปะมาบ้าง มาค่ะได้มาเพิ่ม2รางวัลเนาะ เชิญค่ะใบเสร็จหรอนั้นใบเสร็จ2,000เนาะน้องแก้วใช่ค่ะ ขอมือถือพี่ด้วยค่ะด้านหลังมือถือพี่อยู่ไหนให้สตาฟถ่ายรูปให้พี่ด้วยบนเวทีขอบคุณนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ นับปิดนะคะสำหรับการแจกของรางวัลเพราะว่าเหลืออยู่4เหรอ9อ๋อโอเค มาจ้ะได้จ้ะ เชิญค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ ยังถ่ายรูปอยู่เพราะว่าถ้าหมดคนนี้แล้วพี่นุ้ยปิดจบแล้วนะคะ เชิญลูกค้าค่ะ ฝั่งนี้มีไหม กสิกร KTC กรุงศรีกรุงเทพบัตร T1 ก็ได้ค่ะรับด้านล่างอีก1รางวัลค่ะ ใบเสร็จ 2,000 ก็ได้นะคะ และสุดท้ายหมดแล้วเหรอโอเคงั้นขออนุญาต ปิดการแจกของรางวัลยินดีด้วยกับเธอค่ะ
Yeah
จ้า หนุ่มเจ้าเสน่ห์แห่งปีเป็นไงบ้างกับรางวัลนี้คะสดๆร้อนๆเลยเนาะเมื่อเช้าป่ะเมื่อเช้าฮะ
แห่งปี
หนุ่มเจ้าเสน่ห์แห่งปีใช่เอาคุณยังไม่ทราบเลยเหรอว่าคุณได้อ่ะ
ทราบแล้วแต่ว่า
อ๋อนึกว่ายังไม่ทราบน่าจะทราบ
อ๋อดาเมาส์ใช่ใช่ใช่
อ๋อมาดามเมาเขาให้คุณมา
มาดาเมาส์ใช่ครับก็เป็นการร่วมโหวตของแฟนๆนี่แหละครับ
คุณโหวตมา อ๋อ
ผมก็ยังงงอยู่ว่าเฮ้ยผมมีเสน่ห์แล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยเราเป็นหนุ่มมีเสน่ห์ตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
ก็นี่คนอื่นเขามองคุณตัวเราเองอาจจะไม่รู้แต่ถ้าสมมติว่าให้ลองเดา
อ่า ครับ
ว่า ส่วนไหนของตัวเองที่มีเสน่ห์มัดใจ ที่สุดคะ
ผมว่าทุกส่วนนะ
ตรงไหน นี่ มั่นอกมั่นใจ
ผมว่ามันน่าจะอยู่ที่ energy
อะไร
อยู่ที่น่าจะ energy ผมแหละครับ
อ๋อความแบบความซนๆน่ารักคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบมีแบบเหมือน
เวลาออกมาข้างนอกออกมาจะ ใช่ใช่ใช่
sex appeal มีความมีเสน่ห์อย่างเงี้ย
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อ๋อไม่ค่อยถล่มตัวเท่าไหร่ลอย
<laughs> ใช่ใช่เพราะพอได้มาเราก็งงๆก็ถามกับผู้จัดการเราว่าผม มีเสน่ห์ตรงไหนทำไมถึงได้อะไรเงี้ย
ใช่
ก็ได้แรงโหวตจากแฟนๆนี่แหละครับร่วมกันโหวตเข้ามา
ค่ะ ค่ะ น่าจะเป็นคนที่ เป็นธรรมชาติอะนึกออกไหมคือ
ครับ
on stage หรือเวทีหรือจะไปอีเวนต์ไหนแสดงละครหรืออะไรใดๆเนาะนะคะก็เป็นคนเป็นเขาเรียกว่า
ครับผม
มีความเป็นธรรมชาติในตัวเองสูง
ครับ
อะไรแบบนี้นะก็มีเสน่ห์นะคะเรียกว่าโปรยเสน่ห์วันนี้ก็มาโปรยที่ลพบุรีต้องบอกว่าเราเหมือนเราเจอกันที่นี่ครั้งแรกเมื่อวานนะแอบโกะมากเลยเพราะว่าพูดกับคุณยูโรไว้ว่าเฮ้ยเราเจอกันคุณยูโรที่นี่ครั้งแรกผู้จัดการตะโกนไม่สมุทรปราการ
ครับ อ่า
แต่ในฉันจำผิดแล้วเจอคุณใช่
ก็เข้มอ่ะใช่เข้มออกมาที่นี่ครั้งแรก
4-5 ปีแล้วเนาะไวมากที่เราร่วมงานกันมายาวนานมากๆนานมากลพบุรีนี่คือตั้งแต่แรกๆเลยเป็นสาขาแรกๆที่เปิดด้วยเนาะนะคะแล้วก็วันนี้ก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะก็แน่นอนเผื่อบางท่านที่เพิ่งมาอาศัยอยู่ที่ลพบุรี
ใช่ใช่ใช่ ยาวนานมากครับยาวนานมาก ใช่ ครับ ครับผม
ไม่ได้เป็นคนดั้งเดิมที่นี่หรือว่าได้กลับมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็ได้มาเจอคุณเข้มเนาะก็มาฟังเคล็ดไม่ลับเกี่ยวกับการดูแลตัวเองหน่อยนิดนึงว่าคุณมีเทคนิคการดูแลตัวเองยังไงบ้างเพราะเป็นดารานักแสดงด้วยก็ต้องดูแล
อ่า อ่าครับผม ครับ
มากเป็นพิเศษ
ก็เป็นการบอกต่อแล้วกันครับเพราะว่ามันก็คือผู้ใช้จริงนะเข้มก็ใช้จริงเพราะว่าช่วง หลังๆ 3-4 ปีมาเนี่ยค่อนข้างที่จะทำงานหนักทุกวันเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะหาเวลาในเรื่องของการดูแลตัวเองค่อนข้างยาก ตัวยูเรนัสคลินิกนะครับผมก็จะมีตัวช่วยให้เราได้ดูแลตัวเองทั้งผิวหน้าแล้วก็ร่างกายรูปร่างทั้งหมดเลยถ้าเกิดว่าเป็นผิวหน้าเข้มก็จะทำตัวคูเซล
ฟูเซลตัวนี้
คูเซลตัวนี้ทำแล้วเนี่ยหลายๆคนหรือว่าลูกค้าหลายๆท่านจะติดใจและกลับมาทำเพราะว่าเขาจะทำตัวคูเซลเขาจะมีวิตามินแล้วก็ผลักความเย็นเนี่ย ขึ้นความเย็นเข้าไปในสู่ผิวหนังเราทำให้ผิวหนังเราแข็งแรงมากขึ้น มีความชุ่มชื้นมากขึ้นกระจ่างใสเพิ่มขึ้นด้วย
ใช่แล้ว
ยิ่งทำยิ่งดียิ่งทำมันก็จะยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบวกกับการทากันแดดของเราเข้าไปด้วยมันก็จะทำให้ผิวหน้าของเรากระจ่างใสอยู่ตลอดเวลา
โอเคค่ะงั้นหนูขออนุญาตเพิ่มเติมสักเล็กน้อยอันนี้คือผู้ใช้จริงเขาก็มาบอกเล่าแหละว่าเขาใช้แล้วเขารู้สึกอย่างไรนะคะแต่ว่าเครื่องนี้ต้องบอกว่าความพิเศษก็คือนำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกาด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นเครื่องค่อนข้างที่จะปลอดภัยรวมถึงนะคะสารสกัดแล้วก็ตัวบำรุงที่เราได้ทาลงไปในผิวหน้าของผู้ที่มาใช้บริการเนี่ย
ครับ
นะคะก็ปลอดภัยมั่นใจได้อย่างคนที่เป็นสิวเนี่ยคุณผู้ชมเรียกว่าเป็นสิว ก็ค่อนข้างปลอดภัยนะคะแล้วก็มาสามารถฆ่าเชื้อสิวได้ด้วยนะแต่ใครที่เป็นสิวอยู่หรือใครที่มีปัญหาเรื่องของรูขุมขนกว้างตัวนี้ช่วยได้เพราะอย่างคุณเข้มบอกแล้วว่ามันจะให้ความเย็นสบาย
อืม ครับ ถูกต้องครับ
ความเย็นมันจะไปฟรีซรูขุมขนรวมถึงมันจะมีคลื่นพลังงาน RF ลงไปมันจะจืดๆเบาๆแล้วก็ให้ความเย็นนะคะสบายผิว
ครับ ใช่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 
ก็คือสิ่งหนึ่งที่ได้ก็คือออร่าขึ้นคือผิวหน้าจะออร่าขึ้นกระจ่างใสขึ้นนะคะสองถ้าทำเป็นประจำอย่างต่อเนื่องเนี่ยเรื่องริ้วรอยที่มันไม่ได้ลึกนะ
ครับ ครับ
แบบเล็กๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะค่อยๆตื้นขึ้น
ครับ
แล้วก็ทำ
จุดที่กำลังจะมีริ้วรอยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ตรงนั้นเลยก็คือจะช่วยได้ด้วย
อืม
ก็นอนแค่30นาทีส่วนแสง LED ที่เห็นนะรอบๆหัวตรงนี้เนี่ยนะคะมันช่วยเรื่องของการปลอบประโลมผิวใครอย่างที่เมื่อกี้สิวอักเสบมันจะช่วยลดการบวมแดงได้หรือใครตากแดดมาเป็นระยะเวลานานๆเพิ่งไปทะเลมาเนี่ยหรือว่าทำงานกลางแดดผิวหน้า
ครับ ครับ
burn แดดตัวนี้มันจะช่วยลดการอักเสบของผิวหน้าได้ทำไปนานๆผิวหน้าจะแข็งแรงขึ้นค่ะคุณเข้มดีมากเลยตัวนี้เนาะแล้วก็
ครับ ดีมากๆครับดีมากๆใช้เวลาในการทำแค่ไม่กี่นาทีก็เสร็จแล้ว
ใช่ 31
30หลับสบายเลยหลับคือเวลาเราแบบสามารถแนประหว่างวันได้ 10 ถึง15
ใช่แล้ว
30นาทีกำลังดีเลยตื่นมาเฟรชด้วยผิวหน้าดีขึ้นด้วยออกไปทำกิจกรรมได้ต่อเลย
ดีขึ้น ใช่แล้วแต่หน้าก็ติดทนด้วย
ติดทนมากๆใช่ครับ
นะคะ ก็ใครสนใจสำหรับในส่วนของตัวนี้อยากจะทดลองทำดูก่อนครั้งแรกมีราคาโปรให้ทดลองนะคะว่าเอ้ยลองก่อนครั้งแรกยังไม่ต้องลงเป็น
ครับผม
full course ก็ได้นะคะเรามีซุ้มอยู่ด้านนู้นมาลองทำได้นอนแค่30นาทีนะคะตรงนี้อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเรื่องของการดูแลผิวหน้าที่คุณเข้มเขาก็มาใช้บริการจริงนะคะสำหรับคูเซลที่เราเนาะนะคะกับยูเรนัสคลินิกถัดไปเรื่องของหุ่นช่วงนี้
ครับ ครับ
firm อะไรยังไงบ้าง
firm ครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องเล่นภาพยนตร์ที่ต้องถอดเสื้อ
อ๋อใช่
ทั้งเรื่องเลย
มีสองเรื่องเนาะเอ๊ะ
ใช่ครับตัว
ปีนี้
Why We Love on Air เรียบร้อยแล้วน่าจะอยู่ทุกโรงภาพยนตร์แล้วครับตอนนี้ก็กำลังฉายสามารถไปดูได้แต่ว่าของตัวพุทธานาคีเนี่ยมันจะมีแบบ
วันนี้ on air ไปแล้ว อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
โชว์หุ่นค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายบางอย่างหรือว่าการกินบางอย่างมันอาจจะไม่ทันตัวช่วยก็คือตัว
ค่ะ
RD ตัว RD นี่จะช่วยให้เราแบบว่าเวลาเรานอนดึกหรือว่ากินอาหารที่มีรสจัด
โซเดียม
โซเดียมมากๆเนี่ยเราจะมีอาการบวมน้ำในวันต่อมา แล้ววันต่อมานั้นถ้าเกิดว่าอีกวันหนึ่งเราต้องไปทำงานก็จะเข้ามาทำตัว
อ่ะ
RD ช่วยแบบลดบวมน้ำรีดน้ำออกอะไรอย่างเงี้ยครับมันตัว
อืม
RD จะช่วยได้ดีมากๆแล้วก็
รีดน้ำออกได้ด้วยตัวนี้
ใช่ครับสามารถกระชับสัดส่วนได้ทุก
อ่า อ๋อ
สัดส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นหน้าท้องหรือว่าห่วงยางที่เราเรียกกันต้นขาต้นแขนทุกอย่างได้หมดเลยใครไม่มั่นใจตรงไหนตัวนี้จะช่วยได้ดีมากๆ
สุดๆ ใช่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่ได้มีเวลาออกกำลังกายอยากจะแบบว่าปั้นหุ่นภายในแบบอันรวดเร็วไม่ได้มีเวลาไปต้องดูดไขมันหรือไปพักฟื้นที่โรงพยาบาลอะไรนานๆขนาดนั้นนะคะบางท่านบอกว่าอุ๊ยเราต้องมีงานแล้วงานที่ต้องใช้หุ่นเช่นแบบเจ้าบ่าวเจ้าสาวอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่
อุ๊ยจะแต่งงานอยู่แล้วอุ๊ยพอเดือนหน้าเดี๋ยวค่อยลด
เร่งรีบไปหมดทุกอย่างเร่งรีบไปหมด
เอาเดือนหน้าเจ้าสาวบอกจะลดอ่ะยังกินหมูกระทะอยู่เลยทำยังไงถัดมาอาทิตย์หน้า
ใช่
ก็ถึงวันแต่งของเราแล้วทำยังไงอุ้ยน้ำหนักยังไม่ลดเลย
อืม ครับ
นอนเลยตัวนี้
นอนเลย
แล้วเห็นผลเลยทันทีตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำ
ถูกต้องครับผม
มันจะลงประมาณรอบสมมติทำรอบพุงเนาะมันจะลงประมาณเซนถึง3เซน
ครับ อืม
แล้วแต่ไขมันของแต่ละบุคคลแต่อย่างของคุณเข้มเนี่ยไขมันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะมันอาจจะไม่ได้ลงแบบเห็นได้ชัดแต่มันก็จะ
ครับผม
firm ขึ้น
firm ขึ้นครับส่วนใหญ่เป็นความ firm ของร่างกาย
ใช่
เวลาเราเล่นบางทีเล่นไม่ถึง
อืม
ตัว RD ก็จะช่วยได้ดีมากๆมันเป็นการแบบว่าช่วยบวมคือบางทีเราเลี่ยงไม่ได้ที่จะกินอาหารกินของอร่อยส้มตำหรือว่ากินอะไรที่มันมีรสจัดหรือโซเดียมสูงๆเราเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องก๋วยเตี๋ยวไงครับ
ใช่ อืม โอ้โหต้องปรุง
เลี่ยงโอ้โหมันเราต้องปรุงแล้วเรากินเป็นคนกินรสจัดอยู่แล้วเลี่ยงไม่ได้เพราะฉะนั้นเลยต้องมาทำตัว
ใช่ อ่ะ
RD เพราะว่าเข้มต้องใช้ร่างกายแล้วก็
ดี
ทั้งรูปหน้าไปพร้อมๆกันในทุกๆวัน
ใช่เพราะฉะนั้น
ก็เลยตัวนี้สำคัญมากจำเป็นมาก
ตอนนี้ แล้วก็ใช่แล้วก็ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวด้วย 30 นาทีเนาะแล้วก็เขาจะมีคลื่นพลังงานตัวนึงเขาเรียกว่า
แป๊บเดียว
cavitation เป็นคลื่นอุ่นๆค่ะมันจะเข้าไปลงลึกถึงชั้นไขมันทำให้ไขมันที่มันสะสมที่เราทานไปเนี่ยนะคะเป็นก้อนหนาๆให้มันแตกตัวเป็นอนูเล็กๆๆๆเหมือนไข่มุกอะเหมือนเม็ดชานมไข่มุกอย่างนั้นแล้วกันเนาะแล้วก็จะดึงกลับเข้าสู่ท่อต่อมน้ำเหลืองแล้วก็ขับถ่ายออกไปหลายท่านงงว่าแล้วไขมันเนี่ยมันสลายหายไปทางไหนก็มีทั้งทางเหงื่อได้ด้วยนะคะปัสสาวะแล้วก็อุจจาระถ่ายออกไปทางเราจะไม่มีการจ่ายยาให้ลูกค้าทานนะคะไม่มีการเลี้ยงไข้เพราะว่าบางท่านก็ถ้าทานยามันก็อาจจะส่งผลกับโรคประจำตัวได้
ครับ ครับผม ครับ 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 ถูกต้องครับ
ถูกไหมอันนี้ของเราไม่มีมีแต่เครื่องมือให้คุณมานอนทำเสร็จก็คุณกลับบ้านแล้วก็ดื่มน้ำตามเยอะๆมันจะถ่ายออกมา
ครับ ครับผม อืม
ก็ถือว่าเป็นการปรับระบบสมดุลนะคะการเผาผลาญไขมันของเราในร่างกายโดยผ่านคลื่นตัวนี้ที่ได้การรับรองมาแล้วจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะใครที่แบบไม่ได้มีเวลาจะไปผ่าตัดขนาดนั้นก็แนะนำตัวนี้อย่างที่คุณเข้มบอกว่าพอเราไม่มีเวลาเรามีเวลาสั้นๆก็แค่มานอนแค่30นาที
อืม ครับ ครับผม ใช่
อุ๊ยนั่นหมายความว่าคุณนอน30นาที
ก็ทำควบคู่กับตัวบูเซลได้เลยพร้อมกันไปเลยทำไปท้องก็นวดไปข้างหน้าก็นวดไปเสร็จพร้อมกัน30นาทีได้รูปร่างและหน้าตาที่ออกมามั่นใจมากขึ้น
ที่อยู่ ได้เลย อุ๊ย ดี สุดยอด
ถูกต้องใช่ไหมครับใช่แล้วใช่เลยแหละ
ใช่ ถูกต้องเลย แล้วก็ห้องก็แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนด้วยเนาะ
ถูกต้องครับ
นะคะอันนี้ก็ฝากไว้แล้วก็ยังเหลืออีกหนึ่งตัวที่อยากจะแนะนำนะคะให้กับชาวลพบุรีบางท่านอาจจะยังไม่เคยได้มาสัมผัสแต่วันนี้มาสัมผัสได้ฟรี2ตัวเมื่อกี้เสียตังค์นะ
ครับ ครับ ครับผมแต่มีส่วนลดให้
แต่ว่าตัว เดี๋ยวมีส่วนลดให้แต่ตัวนี้สัมผัสได้
ครับ โดยไม่ต้องเสียตังค์ใช้เวลาแค่ไม่เกิน1
ไม่เสียตังค์
นาทีนะครับผมตัวจนัทโปรนะครับจนัทโปรจะเป็นเครื่องที่สามารถสแกนผิวหน้าเราได้ล้ำลึกมากๆเรากำลังจะมีภาวะที่กำลังจะเกิดอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝ้ากระสิวหรือว่าผิวมันผิวผสมผิวแห้งยังไงเนี่ยตัวเครื่องจนัทโปรจะบอกคุณได้ดีมากๆใครที่ผ่านไปผ่านมาสามารถเข้ามาปรึกษาหรือขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญได้เพราะว่าเขาจะรออยู่ที่เครื่องจนัทโปรเครื่องสีขาวๆที่อยู่ตามมุมเลยนะครับผมเข้ามาแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องของ
ถูกต้อง ค่ะ ใช่แหละ
เขาเรียกแบคทีเรียหรือว่าเชื้อโรคเพราะว่าตัวเครื่องเขาสามารถทำความสะอาดด้วยตัวเองได้และก็จะมีผู้เชี่ยวชาญคอยทำความสะอาดอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ ถูกต้อง
หายห่วงเลยครับเราจะมาป้องกันก่อนที่มันจะเกิดการแบบแก้ไขอะไรเงี้ยถ้าป้องกันเสร็จเราสบายแล้วเราไม่ต้องแบบกังวลว่าเดี๋ยวต่อไปในอนาคตอีกกี่ปีเราจะเป็นฝ้าเป็นกระฝ้าลึกฝ้า
ค่ะ ใช่แล้ว อืม
แดดฝ้าอะไรกระอะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็ตัวนี้จะทำให้เราได้รู้ก่อนแล้วก็ป้องกันไว้ก่อนจะดีมาก
ใช่แล้วคือว่าพูดไปหมดแล้วครบ
ๆใช่
จบครบถ้วนมากเพราะว่านี่คือการทำงานตลอดระยะเวลา4 ปีกว่า 5 ปี
ครับผม
ที่ร่วมกันมานะคะก็ต้องบอกว่าย้ำอีกหนึ่งครั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายก็สามารถตรวจได้นะคะเพศไหนก็ตรวจได้ไม่จำเป็นต้องคุณผู้หญิงที่จะต้องเข้ามาตรวจเท่านั้นหนุ่มๆเข้ามาตรวจผิวหน้ากับเราเยอะเนาะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ยุคนี้มันเป็นยุคของการแข่งขันการดูแลสุขภาพตัวเองและดูแลร่างกายขอ่งตัวเองเป็นยุคที่เราต้องเขาเรียกว่า
ใช
active ให้กับ
อืม
การทำงานของตัวเองสร้างความมั่นใจให้ตัวเอง
ใช่ค่ะ อ่า
และยูเรนัสคือตัวเลือกที่ดี
อืม
ที่สุดนะครับผมที่อยากจะแนะนำให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงที่กำลังหันมาเริ่มสนใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพ
ถูกต้องเลย
คุณจะได้แบบว่ามีความมั่นใจในการเข้าสังคมหรือว่ามีความมั่นใจในการแบบสัมมนาหรือว่าการไปเรียนการไปอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
คุณจะมีความมั่นใจมากขึ้น
ถูกต้องเลยแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยไม่ต้องลบหน้าด้วยนะอันนี้สำคัญ
ครับ ถูกต้องครับ
ไม่ต้องลบเครื่องสำอางนะเครื่องนี้ก็คือสามารถสแกนตรวจได้ไม่ว่าจะเป็นค่าความชุ่มชื้นจุดด่างดำความหมองคล้ำริ้วรอยรูขุมขนกว้างไหมสิวเซียนมีเยอะหรือเปล่ากลับบ้านต้องลอกสิวเซียนไหมหรือว่าอยากจะมาดูเรื่องของความหย่อนคล้อยของผิวอะไรคือมันตรวจละเอียดมากๆเลยนะคะและอย่างคุณเข้มบอกว่าปลอดภัยหายห่วงเพราะว่ามันมีระบบฆ่าเชื้อแอนติไวรัส
ครับ
99.9% อยู่แล้วนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ของเราก็ฆ่าเชื้ออีกรอบนึงนะคะมั่นใจได้นะคะอันนี้ก็ฝากเอาไว้มาตรวจฟรีกันจนถึงวันที่
ครับ
23 มีนาคมนะคะ
อื ม
จัดกันยาวๆเลย 14 วันนะคะก็ต้องบอกว่าพอไม่ได้เจอคุณมาอุ้ยเราไม่ได้เจอกันมาหลายเดือนอยู่
ครับ หลายเดือนครับหลายเดือน
คุณอาจจะได้ไปเจอรุ่นพี่ของดิฉันบ้างอะไรบ้างเพราะว่า
ครับผม
อีเวนต์เราแน่นมากเลยอยู่ในเราแน่นแบบซ้อนกันชนกันเลยไม่ได้เจอกันแต่วนเวียนกลับมาเขาก็หล่อขึ้นแล้วก็ยังได้รับรางวัลหนุ่มเจ้าเสน่ห์เนาะ
นั่นใช่ใช่ใช่ ใช่ อืม
นะคะ
ครับ
คืองานแน่นๆเลยช่วงนี้หลังจากตัวเองได้แบบ
ใช่
คือออกจาก ที่เก่า
ใช่ใช่ใช่
ออก มาสู่โลกภายนอก
ใช่ถือว่าเป็นอิสระครับครับผมก็ออกมาเป็นอิสระงานที่เข้ามาก็จะเป็นงานที่เราสามารถเลือกทำได้แล้วก็เลือกช่วงจังหวะเวลาว่างได้มากขึ้น
<laughs> ข้างนอก ไม่อิสระเนาะนะคะ อ่ะ เออ อ่า
ใช่ใช่ช่วงแต่ว่าช่วงนี้เราก็ยังคงมีงานที่ต้องรับผิดชอบอีกหลายอย่างเลยพอมันออกมาเราก็จะเริ่มแบบวางแผนในการทำงานของตัวเองว่าเราอยากทำอะไรสิ่งที่เราชอบการวางเป้าหมายของตัวเองเป็นยังไง
อ่าฮะนี่พี่ถามหน่อยระหว่างละครกับภาพยนตร์น่ะ
ใช่ใช่
ชอบอะไรเป็นพิเศษชอบไหนมากกว่ากัน
จริง จริงๆเสน่ห์ค่อนข้างที่แตกต่างกันผมเคยชินหรือคุ้นเคยกับการเล่นละคร
ค่ะ อืม
เวลาการถ่ายทำก็จะแตกต่างกันเสน่ห์ก็จะต่างกัน
อ่าฮะ
พอมาเป็นภาพยนตร์การรายละเอียดหลายๆอย่างก็จะไม่เหมือนกันความสนุกมีเหมือนกัน
อืม อ่า
ใช่มันก็จะเหมือนแบบถ้าเกิดว่าเข้าใจได้ง่ายๆก็คือภาพยนตร์จะ ย่นระยะของละคร จากละครจะเป็นแบบ
ช็อตกว่าสั้นกว่าเดิม
ใช่ครับแคบเข้ามา
อ่าฮะ
จากหลายๆตอนก็จะเป็นหนึ่งตอนหนึ่งชั่วโมงให้แบบให้ความสนุกอยู่ตรงนั้นต้นกลางจบต้องเข้าใจได้ง่ายได้เร็วขึ้น
อืม อ่า
ถ้าเป็นละครเราก็จะค่อยๆค่อยๆแบบ
ไปเรื่อย
ติดตาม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 การความเคลื่อนไหวของชีวิตตัวละครไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ๆอืมแล้ว
เสน่ห์ต่างกัน
เสน่ห์ต่างกันแล้วว่าต้นแล้วก็ตอนนี้อยู่ในช่วงของต้นปีเนาะอันนี้เดือนที่3เนาะหลังจากนี้ไปมี
ครับ
plan ที่อยากจะมีอะไรที่อยากจะทำแล้วเราแบบยังไม่ได้ทำไหม
ก็ได้เริ่มทำหลายๆอย่างแล้วครับไม่ว่าจะเป็นทีมฟุตบอลก็ได้ลองทำแล้วก็ตอนนี้ก็จะรับงานที่เราสามารถดูแลครอบครัวแล้วก็มีเวลาในการดูแลตัวเองมากขึ้น
อ่า ค่ะ
ใช่
เออ
แล้วก็คงได้ทำงานในสิ่งที่แปลกใหม่ที่เรายังไม่เคยได้สัมผัสจะเป็นซีรีส์จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วเรารู้สึกชอบเราก็จะ
ค่ะ ซีรีส์วายล่ะซีรีส์วายเรา
วายยัง
วายยังเหรอ
วายยังครับยังเพราะว่าด้วย ผมอ่ะหลายๆคนเล็งไปที่เล็งเป้าหมายทุกคนวัย เขาเรียกอะไรนักแสดงรุ่นใหม่ๆอ่ะ
อ๋อใช่
เล็งไปที่ซีรีส์วายกันทั้งหมดถ้าเกิดว่าผมเข้าไปมันก็จะเหมือนแบบเป็นการแบบไปแข่งขันหรือไปแย่งงานไปอะไรอย่างเงี้ย
ซีรีส์วาย ไปแข่งขันเขาเดี๋ยวไปแย่งเราเฟดออกมาดีกว่าเราเฟดออกมาดีกว่าเพราะตอนนั้นแข่งขันเยอะอยู่แล้วเออเรา
เราก็เลยยังก่อนใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่เรามาทำในสิ่งที่เราทำได้ในตอนนี้ก่อนแล้วก็งานของเข้มก็ยังคงแน่นอยู่อะไรเงี้ย
อ่ะ อ่าฮะ
ยังไม่ได้แบบ ต้องเข้าไป
โอเคงั้นพูดถึงเรื่องงานงั้นก็ฝากผลงานต่างๆเอาไว้ให้กับชาวลพบุรีเลยแล้วกันค่ะว่ามีอะไรบ้างให้เราได้ติดตามกันบ้าง
แล้วไปร่วม ครับผม ฉายอยู่ตอนนี้นะครับ Why We Love นะครับทุกโรงภาพยนตร์ครับแล้วก็จะมีพุทธานาคีที่กำลังถ่ายทำนะครับผมตอนนี้ทุกวันจันทร์อังคารก็จะมีละครเรื่องฟ้าพยับ on air ทางช่อง 7 HD กด35 นะครับ แล้วก็มีรอ on อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็น เมืองแก้วครับเมืองแก้วที่กำลัง
กำลัง
ถ่ายกำลังรอ on
ออนรอออนอยู่
และทีนี้ ทีมฟุตบอลก็เริ่มรับงานแล้วรับงานตอนนี้ก็จะมีที่อุดรที่เรียบร้อยที่ล็อกคิวเข้ามาอุดรนครปฐม
เออ อ่าฮะ อืม โอ้
มีตามงานต่างๆเดี๋ยวจะลงทางช่องของ
ค่ะ
Star Barter ครับให้ได้ติดตามกันในทีมก็จะมีพี่ๆนักแสดงดาราหลายๆคนมารวมกัน
ใช่เห็นคุณไปออกหลายช่องอยู่เหมือนกันได้เห็นหน้าเห็นตาในพี่ๆวงการ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ครับ
นักบอลเนาะนักฟุตบอลต่างๆใดๆนะคะ
ครับ เดี๋ยวเผื่อมาขอสปอนเซอร์จากยูเรนัสคลินิกเพราะว่ากันแดดจำเป็นมากฮะ
จำมากเขาเป็นมากจริง
ในการเตะบอลเพราะว่าเราแข่งกันช่วงแบบ outdoor ทั้งหมดเลย
ใช่เพราะอันนี้ SPF 50 PA 4 บวกด้วย
ต้องมาขอสปอนมาขอสปอน
นะคะก็รู้สึกว่าอีกไม่กี่วันเขาจะไป101ไปหาเขาได้มีบูธที่101
ครับ
นะคะ เขาเรียกอะไรนะผู้จัดเขาเรียกว่าผู้บริหารอาจจะไม่ได้มา
ครับผม
แต่ว่าขอได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวก็ฝากบอกฝากบอกไปแล้วกันเนาะนะคะวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณกับคุณเข้มหัสวี
ได้ครับ
วี
ขอบคุณครับ
ของเรา นะคะเดี๋ยวอยู่บนเวทีสักครู่หนึ่งนะคะว่าลำดับถัดไปค่ะจะเรียนเชิญนะคะผู้บริหารค่ะจากทางยูเรนัสคลินิกนะคะคุณยุชาพรคลาคุณเลยค่ะคุณไก่นะคะขึ้นมามอบช่อดอกไม้ค่ะ ขอเสียงตบมือให้กับผู้บริหารของเราหน่อยได้ไหมคะ นี่เลย เชิญค่ะ หมุนกันงงกันไปเลยนะคะนี่โอเค ฝากไว้ด้วยนะคะก็ใครที่ชื่นชอบเขาอยู่แล้วนะผลงานจากช่องเก่าเนาะนะคะตอนนี้ก็ออกมาเป็นอิสระก็ยังมีผลงานให้เราได้ติดตามกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะก็ฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะคะหนุ่มคนนี้ด้วยกับคุณเข้มหัสวีค่ะขอบพระคุณคุณไก่นะคะ ลำดับถัดไปค่ะเดี๋ยวให้คุณเข้มค่ะถ่ายรูปคู่กับช่อดอกไม้ค่ะนะคะบนเวทีค่ะ ก็เรียกได้ว่าไปที่ไหนก็มีFC แฟนคลับนะคะติดตามกันไป ในทุกๆที่นะคะ เรียกว่าแน่นแฟนแน่นแฟนนะคะเจ๊เข้มแน่นแฟนสุดๆต่อไปจะเป็นการถ่ายภาพเดี่ยวค่ะ เราจัดกิจกรรมกันจนถึงวันที่ 23 มีนาคมนะคะลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่เคยได้ รับบริการการตรวจเช็คสุขภาพผิวหน้าสามารถตรวจเช็คสุขภาพผิวหน้าได้เลยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆค่ะแล้วลำดับไปเรียนเชิญคุณเข้มค่ะที่ photo backdrop นะคะ เรามีโปรโมชั่นราคาสุดพิเศษเนี่ยรอมอบให้ด้วยถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนที่อยากจะได้เรื่องของการดูแลผิวจริงๆเราก็มีทีมแพทย์ประจำอยู่ที่คลินิกของเรานะคะนอกเหนือจากทรีทเมนต์แล้วเราก็มีทั้งโบท็อกซ์ฟิลเลอร์นะคะอื่นๆใดๆเยอะแยะมากมายเราลำดับไปค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญ ผู้บริหารค่ะนะคะ นี่เลยเรียนเชิญคุณแบมและก็คุณไก่ค่ะ แดงเขียวมีใครมีเหลืองไหมคะ สวยงาม โอเคค่ะนะคะ ก็สามารถขึ้นไปเยี่ยมชมคลินิกของเราได้อยู่ชั้น2เนาะแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนมีทีมแพทย์ประจำที่คลินิกของเราด้วยแล้วก็เราก็ยังมีคอร์สอื่นๆที่หลากหลายนะคะคอยตอบโจทย์ให้กับคุณลูกค้านะคะที่มีปัญหาผิวหน้าอยู่นะคะเหนือสิ่งอื่นใดอย่างแรกที่เราจะรู้ว่าเราต้องทำอะไรทรีทเมนต์ตัวไหนดูแลผิวหน้าอย่างไรก็ต้องตรวจผิวหน้ากันก่อนค่ะตรวจฟรีนะคะใช้เวลาในการตรวจแค่1 นาทีเท่านั้นแหละค่ะไม่ยากเลยง่ายๆเดินตรงเข้ามานะคะไม่ต้องลบเครื่องสำอางด้วยนะคะขอบคุณค่ะผู้บริหารด้วยนะคะจากทางอิเลนัสคลินิกค่ะแล้วก็ เราถัดไปนะคะคุณเข้มก็จะถ่ายภาพที่แบบ photo backdrop แล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายภาพคู่กับเหล่า FC แฟนคลับเด็กเข้มด้วยทางมุมโซนด้านนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวรุ้นจะมีนะคะ อีกหนึ่งรอบการประชาสัมพันธ์นั่นก็คือรอบเวลา 17 นาฬิกาอีกหนึ่งรอบด้วยนะคะหลังจากคุณเข้มกลับไปแล้วแล้วก็ยังมีของรางวัลมาแจกด้วยเนาะก็เดี๋ยวติดตามกันได้นะคะในรอบหน้า 17 นาฬิกาค่ะ 5 โมงค่ะเดี๋ยวกลับมาประชาสัมพันธ์ช่วงเวลานี้ก็ปล่อยให้เป็นในส่วนของหน้าที่นะคะของคุณเข้มที่ถ่ายภาพนะคะยิ้มหล่อๆฉ่ำๆกันนะคะอยู่บริเวณรอบๆอีเวนต์ของเรากันไปก่อนนะคะก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราเมื่อสักครู่นี้นะคะหรือท่านไหนที่ยังไม่ได้ร่วมกิจกรรมกับเราลงแค่ชื่อเล่นค่ะไม่ต้องใส่เบอร์โทรนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบพระคุณเนาะเหล่า FC แฟนคลับด้วยเนาะของคุณเข้มเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะคะนี่ขับรถมาเนาะมีใครอยู่ลพบุรีบ้างคะไม่มีเลยเป็นคนที่นี่มีไหมไม่มีส่วนใหญ่เด็กเข้มก็ขับรถกันมาจอยๆกันแบบนี้ค่ะโอเครอบนี้ขออนุญาตเบรกเสียงการประชาสัมพันธ์สักครู่เจอกับนุ้ยได้ใหม่นะคะในรอบหน้า 17 นาฬิกา 5 โมงเย็นค่ะรอบนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะผม